เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Free Fire นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนลง mod นะครับผมก็เป็น mod ชุด มอดท่า
Chegou a hora,
นี่ครับผม
solta o som.
ถ้าให้ดอกกุหลาบก็จะเป็นแบบท่าปักธงเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชุด นี่ครับผม นี่ครับผมไอหมวกนี้ก็กลายเป็นชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้จักนะครับ แล้วก็มีหัวแดงนะครับนี่อย่างเท่อะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโคตรเท่เลยโคตรสวย ส่วนอันนี้ก็เฮ้ยสีดำ เฮ้ย สีฟ้าสีฟ้าสวยมาก นี่ผมแล้วก็มีหัวกระต่ายด้วยครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยหัวขาวเหรอ นี่ อย่างเท่ นี่หัวคาบุกิก็มีนะครับ นี่ไอหัวนี้ก็ที่คนใส่เยอะๆก็มีด้วยนะครับผม อย่างสวยอ่ะ ส่วนชุดก็มีนะครับ ชุดอยู่นี่ บางชุดก็จะไม่มีนะครับผม นี่ยังสวยอ่ะ นี่ครับไอชุดนี้ก็มีชุดเสือชุดแรปเปอร์ปะ นี่ยังสวยอะครับ เฮ้ยสวยเกิน นี่ผมโอ้โหเสื้อโอ้โห เอ้ยเสื้อแดงๆก็มียังสวยอะชุดเนี้ย นี่ครับผมชุดนี้ก็มีนะไอเขาเรียกว่าอะไรวะแรปเปอร์ของ OG ปะ ใช่ กางเกงก็มีนะครับ ก็ลองมาเลื่อนหาดูเอาเองนะครับก็มันมีเยอะแต่ชุดผมมันน้อยไงมันเลยแบบ ลงวัดได้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไงถ้าแบบใครที่แบบมีเยอะอยู่แล้วเงี้ย มันก็จะแบบ บอกเลย เฮ้ยสวยเกินรองเท้าก็มีนะครับผม นี่เดี๋ยวผมชอบอันนี้สุดละสวย ไปเชิญเนี่ย ก็ปรับ วิธีการลงนะครับผม
Chegou a hora, solta o som.
ก็ให้กดออกเกมไปก่อนนะผมแล้วจะมีแอปนี้นะครับผม ZA อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมให้ไปที่ดาวน์โหลดนะผมนี่ครับผมชื่อไฟล์จะเป็น Toya FF mod นะครับ กดแตกไฟล์ครับ password ก็TOYA FF นะครับผม นี่แล้วก็จะได้มาแล้วหนึ่งอัน เป็นไฟล์ ZIP อีกทีหนึ่งแล้วเราก็แตกไฟล์เสร็จปุ๊บจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมา จากนั้นเราก็กดcopy ครับ แล้วก็ไปที่อะไรเนี่ย อะไร memory สักอย่างเนี่ยเราไปที่ Android Data ครับผม แล้วก็กดวางมาเลยครับ กด อะไรเนี่ย apply to all file เนี่ยครับผม แล้วก็กดอันนี้ครับผม เสร็จแล้วครับ แล้วก็เข้าเกมไปดูได้เลยครับ ก็ผมก็จะไปเข้าให้ดูแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเอาไว้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย